สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับ เจาะเวลาหาจิ๋นซี โดยเริ่มเรื่องมาเนี่ยจากตอนที่แล้วก็คือตัวของเซี่ยงเส้าหลงเนี่ย มีการกลับมาที่เรือรับรองนะครับ แล้วก็ปรากฏตัวของ หลี่สั้นนะครับ เข้ามาพูดคุยว่าตอนนี้ตัวหยาฮูหยินเนี่ยต้องการที่จะพบตัวเซี่ยงเส้าหลง ซึ่งเซี่ยงเส้าหลงก็คิดแล้วแหละประเด็นที่ว่าหยาฮูหยินต้องการพบเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอื่นไกลน่าเป็นการต้องการร่วมหลับนอนกับตัวเขานี่แหละ เขาบอกว่าหลังจากนี้เขาเพิ่งไปร่วมหลับนอนกับกับคุณหนูอูมาอยู่ อยู่ดีให้ไปหลับนอนกับหยาฮูหยินเนี่ยก็เรียกว่าเขาไม่ใช่มนุษย์เหล็กไหล อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยกันบ้าง
อ่าที่ไปกับคุณหนูอูเนี่ยอาจจะไปอาบน้ำก็ได้อาบน้ำเล่นน้ำไว้เฉยอ่าแต่ทีนี้ครับก็ ตัวเจ้าละเจ้าครับก็ได้มีการส่งคนเนี่ยคุ้มกันตัวของเซี่ยงเส้าหลงนะเพราะว่า คิดว่ากลัวเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยจะมีอันตรายกลัวคนจะมาทำร้ายนั่นเองเพราะว่าข่าวเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยมีเรื่องเนี่ยมันเผยแพร่ไปเขากลัวว่าเออตอนเซี่ยงเส้าหลงตายเนี่ยอาจจะไม่ดูการบาลองก็เลยจัดการส่งคนหรือว่าองครักษ์เนี่ยมาคอยคุ้มครองเซี่ยงเส้าหลงในตลอดเวลานั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เซี่ยงเส้าหลงเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาตัวหยาฮูหยินนั่นเองนะครับ ก็มีการเดินทางไปถึงเนี่ยตัวหยาฮูหยินเนี่ยก็มีการนอนรอนะ อยากให้ตัวเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยมา take care ดูแล ก็อาจจะเดาว่าตัวหยาฮูหยินเนี่ยอาจจะเรียกว่าประทับใจในการ service room ของตัวเซี่ยงเส้าหลงที่ว่ามีการ take care ดูดูแลอย่างดีนั่นเองนะครับ อย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเซี่ยงเส้าหลงนะครับ พอไปถึงเนี่ยก็พบเห็นหยาฮูหยินเนี่ยนอนอยู่นะครับ ยังไม่ตื่นก็มีการเข้าไป จูบหอมแก้มหอมอะไรตามปกตินั่นแหละ แล้วก็มีการเรียกว่า คิดว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ย ไม่ว่าจะมีผู้หญิงมากี่คนตอนนี้สามารถที่จะสามารถสู้ได้แล้วนะครับ พลังน่าจะฟื้นมันน่าจะฟื้นมา แล้วก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เขาจะต้องต่อสู้นะกับตัวของเหรียญเหรียญจิ้น เขาคิดว่าเขาตัวเองตอนนี้เขาต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือเท่าไหร่ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงหยาฮูหยินเนี่ยเรียกตัวเซี่ยงเส้าหลงขึ้นมานะครับเซี่ยงเส้าหลงก็เรียกว่าเขาเนี่ยไม่อยากที่จะไปปลุกตัวหยาฮูหยินเห็นนอนหลับสบายอยู่ ก็มีการพูดคุยหยอกล้อไปหยอกล้อกันมาเนี่ยซึ่งประเด็นเนี่ยครั้งนี้ก็แปลกไปก็คือหยาฮูหยินเนี่ยยังไม่ต้องการหลับนอนกับตัวเซี่ยงเส้าหลง เพียงต้องการจะเข้ามาดื่มกินกันนี่แหละ เซี่ยงเส้าหลงก็คือไม่ไม่ขัดหยาฮูหยินนะครับก็มีการดื่มกินภายใต้แสงจันทร์มีการดื่มกินเหล้าต่างๆแล้วก็พูดคุยกันนะครับพอจะรู้ว่าตัวหยาฮูหยินตอนนี้เขาเบื่อเกี่ยวกับ ความฟอนเฟะความสกปรกภายในวังอย่างมากเพราะว่าเขากล่าวว่าเรื่องภายในวังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชั่วร้ายไม่ว่าจะมีบรรดาญาติพี่น้องคนสนิทของเขาที่เป็นระดับ ผู้อาวุโสเนี่ย ก็เรียกว่ามีการชุบเลี้ยงเด็กชายต้องบอกว่าแน่นอนการชุบเลี้ยงเด็กชายเนี่ยเพื่อ การกระทำล่วงละเมิดทางเพศในอนาคต
อ่าก็เป็นการเรียกว่าเอาไว้สนองตัณหาตัวเองนั่นเองนะครับก็คือคนเลี้ยงอาจจะเป็นคนระดับสูงอาจจะเป็น คนมีอายุหน่อยเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยหรือว่าผู้ชายก็อาจจะมีก็คือเลี้ยงเด็กชายไว้เนี่ยสนองความต้องการตัวเองรวมถึงว่ามีการเรียกว่า วาดรูปคนร่วมประเวณีกันนั่นเองนะครับก็ถ้าเรื่องนี้จริงๆนะ ถ้าสร้างออกมาแบบเป็นซีรีส์แบบ dark dark เนี่ยมันเหมือนกับสปาร์ตาคัสเลยนะครับถ้าสร้างออกมาจะเป็นแนวนั้นเลยนะถ้าสำหรับซีรีส์เรื่องเจาะเวลาหาจิ๋นซีแต่ว่าถ้าในภาคซีรีส์เนี่ยมันก็เรียกว่ามีการทำ soft ลงมาแหละแต่ในนิยายเนี่ยก็มีการบรรยายไว้อย่างเออโหอลังการมากนะครับ แล้วเมื่อทั้งสองเนี่ยคุยกันเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยที่ตัวหยางฮูหยินเนี่ยเปิดเผยมาทั้งหมดเนี่ยเซี่ยงเส้าหลงก็บอกว่าเนี่ยเซี่ยงเส้าหลงก็มีการพูดคุยกับตัวหยางฮูหยินแหละว่าควรจะเลิกมั่วได้แล้ว จริงๆเนี่ยถ้าเกิดยิ่งมั่วแบบเนี่ยมันก็ดูไม่ดี อ่าตัวเขาเองก็มีการบอกตัวหยางฮูหยินแหละควรจะหยุดหยุดนะเรื่องเนี้ยเรื่อง มั่วๆคือมีเขาคนเดียวเนี่ยก็พอแล้วมันคงประมาณนี้แหละ
อ่าซึ่งหยางหยินก็บอกว่าแน่นอนถ้าเกิดอยากมีให้อยากให้มีเซี่ยหลงคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าเซี่ยงสหลงเนี่ยจะสามารถยินยอมพร้อมใจที่อยู่กับตัวเขาคนเดียวหรือเปล่าอ่าประมาณนี้ซึ่งเซี่ยหลงก็บอกว่าอ่า ทั้งคู่เนี่ยควรจะมีเรียกว่ามีระยะห่างบ้างแล้วก็ หากปราศจากความทุกข์จากการคิดถึงเนี่ยไหนเลยจะมีความสุขนะครับเซี่ยงสหลงก็มีการพูดคุยว่าเนี่ยตัวหยางหยินก็คิดว่า ตัวความคิดความอ่านของเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยไม่เหมือนกับผู้ชายทั่วไป แล้วก็ด้วยความคิดความอ่านแบบนี้ทำให้เรียกได้ว่าได้ใจของตัวหยางหยินไปเต็มๆเลย ต้องบอกว่าเซี่ยหลงเนี่ยตอนนี้สามารถเอาชนะตัวเหลียนจิ้นได้แล้วนะครับเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยมีความคิดความอ่านมากกว่าเหลียนจิ้นเนี่ยถึง สองพัน กว่าปี
อืม
ทำให้เป็นประเด็นหลักสำคัญที่ทำให้ตัวของเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยสามารถเอาชนะตัวเหลียนจิ้นได้
นะก็ต้องบอกว่าตัวของเซี่ยงเส้าหลงเนี่ย เป็นคนที่มีความคิดล้ำมากครับหลังจากคุยกันอย่างหญิงก็บอกว่าเออต่อไปเนี่ยจะไล่บรรดาผู้ชายทั้งหมดเนี่ยที่เคยแวะเวียนมาบำเรอเขาเนี่ยไปหมดเลยจะเหลือไว้แค่ตัวเซี่ยงเส้าหลงคนเดียวนั่นเองนะครับก็มีการเล่าเรื่องนิทานเนี่ยแหละเรื่องสาวทอผ้าเนี่ยแหละ กับเด็กนะเด็กเลี้ยงควาย
อ่า
อ่ะก็เรื่องนี้แหละก็ ตัวเซี่ยงเส้าหลงก็มีการบอกว่าเนี่ย ถ้าพวกเขาเนี่ยหนึ่งปีได้พบกันเนี่ยถ้าเขามาพบกันเขาจะทำอะไรกัน
อ่าซึ่งตัวหยางหยินก็บอกว่าก็แน่นอนก็ทำสิ่งเหมือนที่ท่านกับเราทำเมื่อคืนนะครับก็เซี่ยงหลงก็คือแบบเอ้ยหยางหยินนี่คิดไปในเรื่องนี้นะ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนครับตัวของ อ่าสาวใช้ของหยางหยินก็มีการเข้ามารายงานนะว่าตอนเนี้ย ตัวของคุณชายเหลียนจิ้นเนี่ยได้มาถึงแล้ว ก็ตัวหยางหยินก็รู้สึกว่าเหลียนจิ้นนี่จะรู้สึกค่อนข้างเกินเลยเกินไปแล้วเพราะว่าสถานแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้าง ลึกลับคือเป็นสถานที่ของบรรดาเชื้อพระวงศ์นะครับเหลียนจิ้นทำไมถึงสามารถบุกอุกอาจบุกเข้ามา ได้ขนาดนี้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเหลียนจิ้นเองยังก็ยังไม่รู้นะว่าตัวเซี่ยงถลงเนี่ยอยู่กับตัวของหยาฮูหยิน ซึ่งหยาฮูหยินก็บอกสาวใช้ว่าให้ไล่เหลียนจิ้นไปนะครับตอนนี้ยังไม่รับแขกใดทั้งสิ้น แต่ว่าด้วยความดื้อดึงของตัวเหลียนจิ้นเนี่ย ก็สามารถขึ้นมานะครับที่ บนตึกแห่งนี้แล้วก็ได้พบกับตัวของเซี่ยงเส้าหลงแล้วก็มีการเรียกว่าปะทะคารมกันนี่แหละซึ่งสุดท้ายเนี่ยตัวเซี่ยวหลงก็ไล่หยาฮูหยินเนี่ยให้ไปนอนก่อนส่วนตัวเองก็มีการพูดคุยนะครับกับตัวเหลียนจิ้น
อ่าแล้วกล่าวว่าเหลียนจิ้งเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจนะที่ว่าตัวเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยสามารถได้ว่าสั่งตัวหยางฮูหยินให้ไปนอนได้เพราะว่าต้องกล่าวว่าหยางฮูหยินเนี่ย เมื่อเสร็จกิจกิจกับผู้ชายเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะไล่ผู้ชายทุกคนไปไม่มีใครได้อยู่ไม่มีใครสามารถออกคำสั่งกับตัวหยางฮูหยินได้ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวเหลียนจิ้นเนี่ย ประหลาดใจเป็นอย่างมากว่าเออทำไมตัวเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยถึงสามารถควบคุมตัวหยางฮูหยินได้อย่าง ว่านอนสอนง่ายนั่นเองนะครับ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวเซี่ยหลงก็มีการพูดคุยกับเหลียนจินนะว่าในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วการต่อสู้เนี่ยเขาจะต้องชนะอย่างแน่นอน เพราะถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยเขายอมที่จะไปยอมใช้แส้เดียวกับตัวของเหลียนจินเลยนะครับเรียกว่าเป็นการเรียกว่า เดิมพันอย่างที่สุดเลยนะครับซึ่งเหลียนจินก็ยังมีความมั่นใจเหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้ยังไงเขาต้องชนะ หลังจากนี้เนี่ยตัวของเซี่ยงเส้าหลงก็มีการเข้าไปปลอบตัวหยาฮูหยินเข้านอนแหละแต่เป็นการปลอบเรียกว่ามีการร่วมรักกันเนี่ยแหละ เพราะว่าตัวตอนนี้ตัวเซี่ยงหลงโกรธแค้นตัวของเหลียนจิ้งไปอย่างมากเพราะว่าเหลียนจิ้งมีการบอกว่าไอ้ประเด็นที่ว่าเขานำพาของอ่าคุณชายและคุณอูเนี่ย อูถิงเว่ยเนี่ยไปลวนลามนะครับสาวชาวเอี้ยนก็คือตัวของซูเอ๋อนี่แหละเป็นความคิดของเขารวมถึงตัวของเส้าหยวนจินเนี่ยเขาก็เป็นการเชื้อเชิญนะให้เข้าไป ในหอคณิกาเพื่อนำตัวของซุนซูหนีนี่แหละมาเป็นของตัวเองซึ่งก็เป็นประเด็นที่ซูหนีเนี่ยผูกคอตายทำให้ตอนนี้ตัวเซี่ยงหลงเรียกว่าโกรธแค้นไปอย่างมากแต่ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรเหลียนจิ้งได้เพราะว่าเป็นกระแสรับสั่งของเจ้าละเจ้าว่าถ้าเกิดมีการต่อสู้ก่อนที่จะมีการประลองเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะต้องโดนประหารนะครับก็ทำให้เซี่ยงหลงเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายความแค้นได้จนสุดท้ายสิ่งที่พอระบายได้คือไประบายกับหยาฮูหยิน
ก็เป็นระบายแค้นอย่างสาสมใจเลยทีเดียว
อ่าแต่กลับกันเนี่ยความระบายแค้นที่ว่าคือการร่วมรักนี่แหละที่แบบอย่างรุนแรงเลยตัวหยาฮูหยินเนี่ยกลับชอบนะครับต้องทำให้ตัวเซี่ยงหลงเนี่ยโอ้
อ่า
คนคนนี้ที่ค่อนข้างมีความคิดที่วิกลจริตแปลกประหลาดจากคนทั่วไปนะครับ
อ่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเซ็กการมีเซ็กที่รุนแรงแล้วก็ ซาดิสสุดๆนั่นเองนะครับก็ตัวเส้นสลอยคิดว่าเออมันเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนแต่อย่างผู้หญิงกลับมีความยินดีแล้วก็ชอบนั่นเองนะครับก็บอกว่าอย่างผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเออชื่นชอบเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ก็เลยเออไม่ปิดกั้นเรื่องนี้คิดว่าเออยิ่งทำรุนแรงเนี่ยเขาก็ยิ่งชอบ
อ่าแล้วจากนี้เรียกว่าทั้งคู่ก็หลับนอนใน สถานที่แห่งนี้แหละพอรุ่งเช้านะครับเซี่ยงเส้าหลงก็ อ่าตื่นขึ้นมาไม่เห็นหยาฮูหยินหลังจากนั้นออกไปเพื่อที่จะไปสูดอากาศแล้วก็ ปรากฏเห็นหยาฮูหยินที่สภาพเนี่ยเรียกว่าเป็นการแต่งกายชุดหญิงสามัญชนนะครับแล้วหยาฮูหยินก็มีการบอกว่าเนี่ย ตัวเขาเนี่ยต้องการจะปฏิบัตินายท่านก็คือตัวเซี่ยงเส้าหลงก็เป็นอะไรที่แบบเซี่ยงหลงก็รู้สึก แปลกประหลาดกันนะผมเปรียบเทียบนะครับตัวหยาฮูหยินเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบสิ่งยุค ยุคปัจจุบันเนี่ยจะเหมือนคนที่แบบว่าสามารถ ที่จะเป็นอะไรก็ได้ให้คนที่ชอบเนี่ยอย่างเช่นว่าจะเป็นรับบทเป็นครูเป็นนางพยาบาลเนี่ยผมพูดคล้ายๆนะคือสามารถรับบทได้ทุกบทบาทเลยทีเดียวทำให้คู่รักเนี่ยรู้สึก
อ่า อืม
พึงพอใจ
อ่าทีนี้มาเป็นคนรับใช้ให้กับเซี่ยงเส้าหลงนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เรียกว่ามีการเรียกว่าไปกินข้าวนั่นแหละ นอกสถานที่นะครับต่อก็คือ ไปกินข้าวที่ที่กักตัวประกันอยู่นั่นเองก็มีการพูดถึงตัวของ อิงเจิ้นนั่นแหละตัวเซี่ยงเส้าหลงก็สงสัยนะว่า อย่างผู้หญิงรู้ได้ไงว่า อิงเจิ้นเนี่ยอยู่ที่นี่
อ่าก็ต้องบอกว่าตัวหยาฮูหยินมีความสนิทสนมนะครับกับตัวอิงเจิ้นเป็นอย่างยิ่ง แล้วตัวเซี่ยวหลงก็มีการถามเกี่ยวกับอายุของตัวอิงเจิ้งเนี่ยว่าอายุเท่าไหร่ ซึ่งหยาฮูหยินบอกว่าอายุน่าจะอ่าน้อยกว่าเซี่ยงเส้าหลงเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งก็เป็นอะไรที่เซี่ยงหลงตกใจกันว่าถ้าเขาเขาคาดเดาอายุเนี่ยของ จิ๋นซีฮ่องเต้ก็คือตัวอายุของอิงเจิ้นเนี่ยตอนนี้อิงเจิ้นควรอายุประมาณแค่แปดขวบ แต่การที่หยาฮูหยินบอกว่าอายุน้อยกว่าเขาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหมายความว่า อายุค่อนข้างมากนะ
อ่า
อ่าก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะแท้จริงประวัติศาสตร์เนี่ยมันผิดแปลกเลยเปล่าหรือว่าเขาไปทำอะไรให้ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเขาก็ยังสงสัยอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากที่จะสร้างความสงสัยกับหยาฮูหยินมากไปกว่านี้ก็คือไม่อยากถามเกี่ยวกับกรณี detail ต่างๆของตัวอิงเจิ้งก็เลยหยุดแค่นี้นะครับแล้วก็แน่นอนแหละเขาต้องการที่จะลาตัวหยาฮูหยินกลับเรือนรับรองแต่หยาฮูหยินก็บอกว่าจะรีบกลับไปทำไมกลับไปเพื่อหาตัวหญิงงามชาวเอี้ยนเหรอซึ่งหมายถึงตัวชูเอ๋อ
อ่า
ซึ่งตัวเซี่ยวหลงก็สงสัยว่ารู้จักซูเอ๋อได้ไง สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รู้ใจความว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวเจ้ารัฐเจ้าเนี่ยมีน่าจะมี spy แล้วอยู่ใน คนตระกูลอูเนี่ยแหละเพื่อที่ว่าแน่นอนคิดว่าเจ้ารัฐเจ้าเนี่ยน่าจะไม่ไว้ใจคนตระกูลอูเพราะว่าคนตระกูลอูอ่ะเป็นมีเชื้อสายของของรัฐรัฐฉินด้วยนะครับ
อ่าก็เลยมีการเรียกว่าส่ง spy ไปนั่นเองซึ่งเราก็ได้รู้แหละว่า ตึกตระกูลอูเนี่ยมีคนสอดแนมนั่นเองครับแต่ทีเนี้ยครับตัวของเซี่ยวเส้าหลงเนี่ย ก็ ขอตัวลาเนี่ยกลับไปนอนแล้วก็ต้องมาดูกันต่อนะว่าถ้าเขาประลองกับเหลียนจิ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเราก็ต้องมาติดตามกันต่อต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็เรามี Facebook Fanpage วิจารณ์แหลกครับก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ